สวัสดีค่ะพลตรีหญิงจรัสพิมพ์ธีรลักษณ์นะคะผู้จัดการพื้นที่พิเศษหมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยง องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การของรัฐนะคะ
ค่ะ
ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำงานเฉพาะด้าน
ค่ะ
หน้าที่ของเราก็คือว่าเนื่องจากว่า ประเทศเราเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆเราเนี่ยทำหน้าที่ดูแลแหล่งททท.ที่จัดงานวันนี้ททท.มีหน้าที่ หานักท่องเที่ยวมาเที่ยวทำการประชาสัมพันธ์และก็การตลาดแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อนักท่องเที่ยวมาก็จะต้องมาเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีคนที่จะต้องดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยวนั้นให้มันรองรับนักท่องเที่ยวได้นะคะจริงๆแล้วเราก็จะมีหน่วยในจังหวัดในพื้นที่คืออบต.ดูแลแต่ว่าศักยภาพของอบต.เขาก็จะทำได้เฉพาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
พื้นที่ที่เล็กๆ
พื้นที่ ค่ะค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆที่เราจะต้องรองรับนักท่องเที่ยวระดับนานาชาติหรือระดับโลกเนี่ยเราก็จะต้องมีหน่วยงานที่ต้องมาดูแลแหล่งท่องเที่ยวตัวนี้นั่นคือหน้าที่ของอพท.
อ๋อ